สวัสดีครับ กลับมาพบกับตาบีอีกแล้วนะครับ วันนี้ตาบีจะมารีวิวตัว XLS นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 879,000 บาท ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูนะครับ เป็นรถที่ยอดฮิตมากเลยครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามานะครับ ทดแทน XLT นะครับ ผมราคานี่น่ารักน่ารักเลยนะครับ 879 นะครับตาบีแต่งอะไรกับคุณลูกค้าบ้าง จะบอกว่าชุดแต่งนี้ตาบีให้ฟรีนะครับ ไปดูกัน นี่เลยเป็นไงครับ ตัวนี้จะแต่งสไตล์เมกานะครับผมเป็นไงครับล้อรถ10ล้อเงาๆแบบนี้นะครับ จะบอกว่าล้อนี้สนิมไม่ขึ้นนะครับผมนี่เลย แต่เรามาไล่อย่างแรกเลยดีกว่า ตัวนี้เปลี่ยนชุดหน้าเป็นหน้า Raptor นะครับผมเปลี่ยนกระจังหน้าแล้วเปลี่ยนคานล่างอย่างนี้นะครับคางล่างอย่างนี้นะครับผมเป็นไงครับผมตัวนี้นะ สามารถเลือกสีได้ครับจะเอาสีบรอนซ์หรือสีดำก็ได้นะครับผมมีไฟ 3 จุดนะครับ ติดหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger นะครับผมใส่ที่ครอบไฟนะครับผมตัวนี้นะ ไฟหน้าเป็น reflector นะครับผมนะครับ นี่เลยซุ้มล้อมาพร้อมกับชุด Raptor แบบนี้นะครับผมนี่เลยครับ อ่ะมาดูครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ช่วงนี้ให้ดูนะครับผมนี่คือตัวนี้ พูดง่ายๆว่าเป็นแม็กรถ10ล้อเงาๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับนี้เลยนะครับ ขอบ 20 นะครับออฟลึก 24 นะครับ ตัวนี้นะ จะบอกว่าติดไหมติดนะครับ จะบอกว่าติดนะนี่เลย แต่ใส่ยางของ Lenso นะครับติดยังไงนะครับ ต้องสอดซุ้มล้อออกนะครับเอ้ไม่ใช่ถอดซุ้มล้อบังโกลล้อออกนะครับผม แล้วต้องเปลี่ยนหน้านะ ถ้าหน้าเก่าติดนะครับ ติดตรงนี้นะ อันนี้ดีมันแปลงหน้าเป็น Raptor นะครับ เลยไม่ติดนะครับผมนี่เลยนะครับ จะบอกว่าคันนี้ไม่ได้ยกรองก้อนเลยนะครับ ไม่ได้รองก้อน 2 นิ้วเลยครับ เดิมๆนะครับ มาตรฐานของรถยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ โอเค มาดูกันภายในครับผม ภายในของ XLS นี่เป็นเบาะผ้านะ แต่เราได้ทำการเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ ดูครับเบาะหนังหูชอบนะ ลายนี้สวยเลยครับผมนี่เลยภายใน XLS ก็พูดง่ายๆก็เหมือน XLT แล้วครับผมนี่แต่ผมชอบนะ ตัวนี้เหมือนเทาลัมโบนะ สีเทาๆอย่างนี้นะ ยาวลาดยาวในฝั่งนู้นเลยตัวนี้ แต่เป็นกุญแจไขนะตัวนี้นะ ไม่ได้เป็น push start เหมือน XLT ครับผม โอเคนะครับ คันนี้ไม่มากไม่มายนะครับผมก็ ลงล้อแล้วก็ชุดหน้า Raptor นะครับผมนี่ครับ นี่เลยมีราวเหยียบนะครับ สาย clean สาย clean นะครับ นี่แล้วก็มีด้านหลังนี่ครับ กระจังหน้าอะไรเงี้ย กระจังหน้าเดิม แล้วก็คางล่างเหมือนเดิมนะครับ เก็บให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าแบบเอาไว้ใช้หรือเปลี่ยนเบื่อเปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ XLS ตัวนี้นะครับ นี่ถ้าใส่ตัวหนังสือคำว่า Ranger ให้กับลูกค้าด้วยตัวนี้ครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม สนใจก็โทรหาตาบีได้ครับ เบอร์โทรตาบีอยู่ที่ 0951182259 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โทรมาปรึกษาได้ตลอดครับ อยากแต่งหล่อๆแบบนี้ตาบีจัดให้นะครับ แต่งฟรีๆเลย เอาไปเลย ฝากด้วยครับ สวัสดีครับ